หลังจากที่แบบว่าเราได้เจอน้องแก้มจำลองมากระจายตัวอยู่ตามทั่วสวนสยามแล้วเนี่ยน้องแก้มตัวจริงมาแล้วตอนนี้
ครับผม งั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับแก้มเดอะสตาร์ครับ
เย้
สวัสดี
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาพี่ตอนแรกทีมงานผมบอกว่าจียอนจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จียอน
อะไร
เอาไม่ไม่ใช่จียอนเหรอ
เอาเอาอะไร
นี่ก็อันนี้จีอะไรดี
G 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 baby baby baby
ก็พอได้ก็พอได้ก็พอได้ ให้เขาไปให้เขาไป
เออ
Girl generation you know
นะครับ Girl Generation generation ไหนเนี่ยเนี่ย
สิบละ
generation ที่สิบแล้วครับผม
เดี๋ยวก่อน
ครับทำไม
อะไรอ่ะ มีใครมาปลอมตัวเป็นแก้มอ่ะ
ไม่เขาเขา เขามีเขาเรียกว่าอะไร
ผมจะบอกให้วันนี้นี่เราไปตะเวนมารอบสวนสยามเลย
ใช่เราไปทั้งซาฟารี
นะครับ ใช่
นะไป
เย้
โซนไดโนเสาร์นี่
ไดโนเสาร์นี่
นะฮะ
นะ
ไปเจอแมมมงแมมมอส
ถ้าสองคนนี้จะพูดอย่างนี้แล้วก็
เออ
ไม่ใช่ผมนี่คนนี้
ไม่ไม่ไม่มันเลยมันเลยมันบอกมันบอกว่าเฮ้ยนี่แก้มนี่แก้มเจอแก้มแก้มแล้วเจอแก้มแล้ว
พี่ซกมกหยุดพูด
ไม่คือแบบว่าป๋อเนี่ยบอกว่าเจอ
ตัดผมแล้วยังซกมกอยู่เลย
เจอแก้มหมดแล้วเจอแก้มแล้วจริง
แขกรับเชิญวันนี้นะฮะแรงมากๆนะครับด่า
ๆครับผม
ถ้าถ้าพิธีกรไม่เริ่มก่อนแก้มก็ไม่ทำอะไรหรอกค่ะ
พิธีกรเช็ดเลย เราว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ได้ข่าวว่าเพิ่งป่วยมา
ใช่ก็เพิ่งหายป่วยกันไปไม่ใช่แค่แก้มเป็นก็ไม่สบายก็ป่วยอะค่ะ
เป็นโรคอะไรครับ โอเคขอโทษครับ
<laughs> เพิ่งหายป่วยไปคือเส้นเสียง
อืม
ครับ
อักเสบของ
โอ้
อ๋อ
แก้มเออ
ยใช้เสียงเยอะมาก
ก็เกี่ยวด้วยแล้วก็แบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
นอกจากงานเยอะแล้วเนี่ยยังต้องเรียนอีก
อืม
ใช
เรีย่นเช้าเรียนเช้าตื่นเช้าทำงานก็ดึกอะไรอย่างงี้ต้องดูแลสุขภาพอย่างดี
ใช่ ที่สำคัญเราเรียนที่เดียวกันทั้งสามท่านที่นั่งตรงนี้ค่ะ
เ
เลิศมากจริงๆ มหาลัยศิลปากร University เย้
เอ้ ไม่ต้อง
โอเค
แล้วก็นิสิต
เย้
นิสิตมหาวิทยาลัยนี้นะครับหน้าตาทุกคนด้วยครับเย้
จริงๆ มีความสามารถ
โอเค เย้
พอเถอะ
แก้มมีเวลาแบ่งเวลายังไงครับ
ก็แบ่งเวลาตอนเช้าไปเรียนตอนบ่ายตอนเอ้ยตอนเย็นก็ทำงานอะไรอย่างนี้
อืม ครับ เอาเรื่องนี้มีขาดเรียนบ้างไหม
มันมันแน่นอนนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เรียนพร้อมคนอื่นก็จริง
อืมแล้วทำไงอ่ะ
แต่ว่า แก้มก็ต้องสู้ค่ะ
มันนี่น่าเศร้ามาก
โอ้โหนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะ แก้มพี่เข้าใจนะ
ไม่ต้องเศร้าขนาดไหนก็ได้
มันอาจจะรันทดนิดหน่อยแต่ว่ารักคือการให้นะแก้ม
นะครับ
ให้คำว่ารักไป
อ่า
โอ้
พูดถึงซิงเกิลนี้ก่อนดีกว่าวัน
โอเค
ครับผม
ค่ะ
นี้นะฮะรักคือการให้
อืม
เป็นยังไงเนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไง
ก็เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ฟังชื่อแล้วเนี่ย แบบโอ๊ยตายแก้มรักสมหวังแล้วอะไรรักคือการให้อะไรอย่างนี้
ครับแต่พอฟังเนื้อเพลงจริงๆแล้ว
ไม่ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้แบบเจ็บปวดมาก
เคยสมหวังเขาไหมร้องเพลงมาเนี่ย
ไม่เคยเลยอ่ะ
เหมือนพี่เลยพี่ก็ไม่เคยสมหวังเลย
จริงไหม เออ
ตายแล้วน่าสงสารน้องสองคนนี้ไม่เหมือนเราเลย
เออมีสักเพลงยัง
ไม่มีเพลง
ไม่มี
อ่า
พูดถึง เอ็ม วี ดีกว่าเอ็ม
ครับ
วี เป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เอ็ม วี ตอนแรกนึกว่าได้เป็นนางเอก
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อ้าวสรุป
ไม่ใช่ ไปร้องเพลงให้นางเอกเฉยๆ
นะโผล่
อ๋อ
เออ
มาตามจอทีวีโผล่มาตามกระจก
จริงๆโผล่มาตามกระจกโผล่มาตามโต๊ะอาหารเขาไปนอนตรงไหนเราไปตรงนั้นไปโต๊ะอาหารเออไปหมด
เออ เอ๊ะ นี่แก้มหรือ
เหมือนเป็นวิญญาณหลอนอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่นักร้องหรืออะไรครับพี่
เออเหมือนเป็นแบบว่าแค
ไม่เขาดูตาม character หรือเปล่าดูเนี่ย
โอเค
เป็นไงแล้วบรรยากาศสนุกสนานขนาดไหน
เออกองถ่าย
บรรยากาศตอนนี้อะคะ
บรรยากาศตอนถ่ายสิ
ตอนนี้ก็
ต้องถามตอนนี้ทำไมเรา
ตอนถ่าย
raining raining
เออ
It's raining men
you know
<laughs> โอ้ยไม่สนุกอะโอเค
ต้องสนุกใช่ไหมอ่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ่ะอีกที
It's raining men
เฮ้อ
ha hallelujah It's raining men
หยุดเถอะ
อายใครไม่มีใครให้อายแล้ว
โดนปล่อยมา
ไม่ไม่ไม่ห้ามเลยเหรอเอางี้ดีกว่า
โอเคโอเคครับ
ให้แก้มร้องโชว์แบบสดๆสักท่อนหนึ่ง
รักคือการให้
ให้คำว่ารักไป
รักคือการให้
เธอกลับให้คำว่าเจ็บให้คำพูดให้ฉันเชื่อใจแต่ไปกับใครทุกวัน
รักคือการให้
ให้เธอมากมายเท่าไร
เออรักคือการให้
ให้เธอหลอกฉันและฉันให้เออพอเถอะพอเถอะ
เออ
ปรบมือ
มันเป็นเวอร์ชั่นที่คลาสสิกและดีมากจริงๆ
สุดยอดเรียกว่าเป็นอาคาเปล่า
คือแบบ เวลาที่ถูกคีย์มาก
อย่างนี้เนี่ยอยากรู้ว่าไอดอลของแก้มเนี่ยเป็นใคร
ไอดอลของแก้มเหรอคะจริงๆแล้วถ้าเป็นเมืองนอกก็แน่นอน
ครับเอาผู้หญิงก่อน
Beyonce
อ๋อบิยอนเซ่
yeah
อ๋อ
เนี่ยนะ
Beyonce
พี่บิยอนเซ่พี่อยากฟังเอ่อแตงโมจินตลา
ครับผมและไอดอลคนไทยเป็นใครนะครับ
เริ่มฟังฟังเพลงแนวนี้เลยก็คือพี่เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
อืม
โอ
ว้าเจนนิเฟอร์คิมสักเพลงดีกว่าครับ
้
พี่คิมร้องประกอบภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลายด้วยอ๋อจริงๆ
อ่าหนังดีด้วย
ใช่
ก่อนเข้านอนฉันวอน ฝันไป เพ้อครวญ ภาพรักล้อนให้ชวน ละเมอ
ว้าว เย
ข
้
สุดยอด
อบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเพลงไทยเพลงสากลนะเธอก็ร้องได้ดีสมแล้วนะที่เป็นเดอะสตาร์หญิงคนแรกของประเทศไทยเย้
เย้
ขอบคุณค่ะขอบคุณอยากร้องอีกอะค่ะ
เอาเอาได้เลยพี่ไม่ขัดศรัทธา
เอาอีกเหรอ
จริงไหมอะ
อยากร้องเพลงอะไรว่ามาเลย
ก็ตอนนี้ก็ก็แบบว่าเกาหลีมากอะไรเงี้ย
เอาเกาหลีมาก
เอาเกาหลีมากเพลงอะไรครับ
เออ
เพลง
เพลงอะไร
โอ้ของ Girl Generation
โอ้คืออันนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอบอกก่อนว่าคือไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์และไม่ได้อยากจะให้แก้มร้องแต่แก้มก็อยากจะร้องครับ
อย่าบังแสงอย่าบังแสง
ใช่ครับ
พี่บังแสงหนูหนูยืนตรงนี้โอเค
ผม confirm ครับถูกต้องครับ
เชิญเลย
ฮะ เข้ามาค่ะ
อ่าเอาเลยครับ
วันนี้เราแต่งตัวเข้าทีมกันมากด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเต้นโชว์ด้วยนะ
เอาพี่อะเราเป็นหางเครื่องให้เขา
อ่า
มา
หน่อยมา
หางเครื่องหางเครื่องโอเค
one นี้นะคะ
ยังไง
มา
ทีทีทีละนิดได้ไหม
แค่นี้เอง one two three อ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อใส่เอวด้วยค่ะใส่เอวด้วยค่ะ
อ๋อ
โอเคดีมากพี่ดิวท่าสวยมาอ๋อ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 ปาดิ
Yeah, yeah, yeah,
ซารังเง
yeah,
อ๋อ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 มานี่
ah, wow, yeah, wow,
คือสองคนนี้เต้นดีมากจริงๆ
yeah.
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห พิเศษจริงวันนี้ได้ดูแก้มในเวอร์ชันเกาหลี
ใช่ครับแต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอร้องมาหลายเพลงนะแต่ว่ามีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องมาลัยสามชาย
นะครับครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าแค่คำคำเดียวเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแก้มด้วยเพราะคำคำเดียวว่ารักล้นเกินเก็บไว้อย่างนี้ สายตาบอกเธอว่ารักช่วยตอบฉันทีถ้าเธอได้ยินว่าฉันรักเธอเพียงใด
เฮ้ยเพราะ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 จริงอ่ะตอนนี้เพราะจริง
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
เห็นแก้มอย่างนี้ร้องเพลงแต่เพลงแบบออกแนวอกหักรักคุดตลอด
ครับผม อืม
อยากมีเพลงสมหวังกับเขาบ้างไหม
ก็อยากมีนะคะ
อ๋อแบบสมหวังแบบไหนครับ
อืม ก็เพลง happy บ้างอะไรบ้างลันลาอะไรอย่างงี้บ้าง
ร่าเริงเลย แล้วทำไมเราไม่ร้องเพลงอกหักให้ร่าเริงอ่ะ
อืม
เออลอง
เออลองร้องเพลงอกหักให้ร่าเริงดิ
ลองไปให้ล่าเริง
โอ้ยฉลาดจังเลยค่ะโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอนี่คิดไม่ได้นะ
้ โอ้
ขอบคุณ
เออ
อะไรที่แบบนี้เนาะ
ครับ
เออ
ยิ่งอยู่ใกล้เธอ มากเท่าไร
yeah
ยิ่งย้ำว่าแพ้
yeah
เท่านั้น เธอมองคนใกล้สำคัญ คนใกล้ตัวอย่างฉันเธอมองข้ามไป
ลองหันไปข้างนู้น
คนอยู่ตรงนี้ ล้ำลำคาญ
ถึงมาก
แก้มลองคิดดูสิพี่
ผมว่าเวอร์ชันนี้ต้องดังแน่นอนครับ
แก้มลองคิดดูพี่เจออย่างเงี้ยพี่เจออย่างเงี้ยมายี่สิบเจ็ดเทปแล้วอะ
โอ้แก้มสงสารจริงๆพี่ดิว
เออ
ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยให้แก้มฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยดี
แต่ว่า
เอาจบแล้วเหรอ
กว่า
ได้วันนี้สนุกมาก
ก็ฝากนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเพลงรักคือการให้นะคะ
ครับผม
ไม่ล่าสุดสิ มีล่าสุดกว่านั้นก็คือแค่คำคำเดียวแต่ว่าเพลงรักคือการให้ก็มี
อืม
เอ็ม วี ทุกคนได้ดูแล้วนะคะแล้วก็สามารถโหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์สองแปดได้แล้วนะคะ
ครับผม ขอบคุณน้องแก้มมากครับวันนี้มาพูดคุยกับเราสร้างความสนุกสนานให้เราเป็นอย่างมากเลยนะครับผม
หวังว่าจะมาอีกไหม
มาอีกเถอะมาอีกเป็นครอบครัวเดียวกันนะนะครับขอบคุณน้องแก้
มาอีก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 
ครั้งหน้ามาก็คงจะเหลือพิธีกรไปแก้มคนเดียว
มมากเลยครับ อ่ะยึดรายการแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณแก้
ว่า
อ่าครับ
มมากครับขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ